7 เมืองโบราณที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 7 บิบลอส เลบานอน เมืองโบราณอายุกว่า 7,000 ปี ศูนย์กลางการค้าไม้ซีดาของชาวฟินิเชียน และเป็นแหล่งกำเนิดของตัวอักษรฟินิเชียนที่พัฒนาไปสู่ตัวอักษรสมัยใหม่ อันดับที่ 6 เออร์บิล เคอร์ดิสถาน อิรัก เมืองที่มีประวัติศาสตร์ต่อเนื่องยาวนานกว่า 6,000 ปี มีปราสาทเออร์บิลเป็นจุดศูนย์กลาง ผ่านยุคอัสซีเรีย เปอร์เซีย และอิสลาม ปัจจุบันเป็นเมืองที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว อันดับที่ 5 Damascus ซีเรีย หนึ่งในเมืองที่มีอายุกว่า 11,000 ปี ตั้งอยู่ในโอเอซิสอันอุดมสมบูรณ์ เคยเป็นศูนย์กลางการค้าและศิลปะของโลกอาหรับ แม้จะผ่านสงครามก็ยังคงความสำคัญทางวัฒนธรรม อันดับที่ 4 Athens กรีซ แหล่งกำเนิดของประชาธิปไตยและอารยธรรมตะวันตก บ้านของโซคราติส เพลโต และอริสโตเติล อะโครโพลิส และพาเทนอน ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคคลาสสิก อันดับที่ 3 Jerusalem อิสราเอล เมืองศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุกว่า 5,000 ปี สำคัญต่อศาสนายูดาย คริสต์และอิสลาม มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เช่น กำแพงร้องไห้ โบสถ์แห่งสุสานศักดิ์สิทธิ์ และโดมแห่งศิลา อันดับที่ 2 Varanasi อินเดีย เมืองศักดิ์สิทธิ์ริมแม่น้ำคงคาที่เก่าแก่กว่า 3,000 ปี เป็นศูนย์กลางศาสนาฮินดู มีพิธีกรรมและแสวงบุญที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน อันดับที่ 1 Plovdiv บัลแกเรีย เมืองที่มีอายุกว่า 8,000 ปี เคยเป็นศูนย์กลางของชาวทราเซียน ผ่านยุคมาซิโดเนีย โรมัน และไบเซนไทน์ มีโรงละครโรมันที่ยังใช้งานได้จนถึงปัจจุบัน